สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal ดอท คอม เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าในการลดน้ำหนักและการลดไขมัน เราควรกินอาหารเย็นหรือว่ากินอาหารมื้อสุดท้ายตอนกี่โมงถึงจะไม่อ้วน และดีต่อร่างกายเราที่สุด เช่นการกินอาหารให้เสร็จก่อน ห้าถึงหก โมงเย็นจะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น และช่วยลดการสะสมไขมันของร่างกายได้หรือเปล่า และมันต่างกันกับการกินอาหารตอนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มยังไงบ้าง คำถามต่อมาก็คือหลังออกกำลังกายเสร็จตอนเย็น เราควรกินอาหารหลังออกกำลังกายไหม หรือถ้าเราไม่กินอาหารเย็นหลังออกกำลังกายเลย มันจะมีผลทำให้ระบบเผาผลาญเราพังหรือเปล่า วันนี้ผมโค้ชเคจะพาเพื่อนๆไปดูครับว่าเราควรหยุดกินอาหารหรือว่ากินอาหารมื้อสุดท้ายตอนกี่โมง ถึงจะดีที่สุดสำหรับการลดน้ำหนักและการลดไขมันตามมาเลยครับ เพื่อนๆครับเวลาในการกินอาหารของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น เพราะเราควรปรับให้เข้ากับความอยากอาหาร นิสัยความชอบส่วนตัว และเวลาในการทำงานของเราดีกว่า เช่นเพื่อนๆบางคนที่ทำ Intermittent Fasting สิบหกทับแปด เราก็อาจจะกินอาหารมื้อแรกตอน สิบโมงเช้าและจบคำสุดท้ายที่ หกโมงเย็นเป็นต้น แต่สำหรับเพื่อนๆที่ทำงานดึกหรือว่าทำงานเป็นกะ เราก็อาจจะกินเลทเป็นต้นครับ แน่นอนครับว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะกลัวการกินอาหารเย็น หรือว่ากินอาหารหลังพระอาทิตย์ตกดิน เพราะคิดว่าการกินอาหารดึกเกินไป อาจจะทำให้เราอ้วนขึ้น หรือทำให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นได้ เช่นเพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่กินอาหารหลัง ห้าโมงเย็น และบางทีหลังออกกำลังกายเสร็จตอนหนึ่งทุ่มก็อาจจะไม่กินอาหารหลังออกกำลังกายเป็นต้น ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าผู้เชี่ยวชาญและงานวิจัยส่วนใหญ่แนะนำให้เรากินอาหารมื้อสุดท้ายเวลาไหน และเวลากินอาหารมีผลต่อสุขภาพเรายังไงบ้าง ประเด็นแรกนะครับ ถ้าเรากินอาหารดึกๆในปริมาณเยอะเกินไป มันก็อาจจะทำให้เราอ้วนขึ้นได้ง่ายแล้วก็เร็วมากๆ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเวลาที่เรากินอาหารเลย นอกจากนี้ยังมีทฤษฎี Food Induced Thermogenesis ที่บอกว่าร่างกายเราจะสามารถดูดซึมและย่อยอาหารได้ดีที่สุดในตอนเช้าหรือว่าตอนพระอาทิตย์ขึ้น และตอนเย็นร่างกายเราอาจจะไม่ใช้พลังงานเลย ซึ่งก็อาจจะทำให้เราอ้วนขึ้นได้ แต่งานวิจัยก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่าเวลาในการกินอาหารอาจจะไม่มีผลต่อน้ำหนักตัวเราเลย เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดยังเป็นคุณภาพและปริมาณอาหารที่เรากินต่อวัน ดังนั้นเรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมกันครับว่าเราควรจะกินอาหารมื้อสุดท้ายเวลาไหนดี หนึ่งก็คือเราอาจจะกินอาหารตามเวลานาฬิกาชีวภาพของร่างกายเราหรือที่เรียกว่า circadian rhythm เพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาในการกินอาหารมื้อสุดท้ายของเราอาจจะไม่ได้มีคำแนะนำที่ตายตัวอยู่ตอนนี้ แต่โดยธรรมชาติแล้วนะครับ มนุษย์จะเป็นสัตว์ที่ตื่นตอนกลางวันและก็เข้านอนตอนกลางคืน และร่างกายเราก็จะมีนาฬิกาชีวภาพส่วนตัวหรือที่เรียกว่า circadian rhythm ซึ่ง circadian rhythm นี้นะครับ งานวิจัยเขาพบว่าจะคอยควบคุมระดับฮอร์โมน ความหิว อัตราการดูดซึมอาหาร อัตราการตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินของร่างกาย หรือ insulin sensitivity และการทำงานของระบบเมแทบอลิซึมด้วย นี่ก็คือเหตุผลที่นักวิจัยส่วนใหญ่แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เราก็ควรกินอาหารให้เข้ากับเวลาของนาฬิกาชีวภาพของร่างกายเราดีกว่า เพราะการกินอาหารนอกเหนือจากช่วงเวลานี้อาจจะทำให้ร่างกายเราสามารถดึงพลังงานไปใช้ได้น้อยลง จนอาจจะทำให้น้ำหนักตัวเราดีดขึ้นมาได้ ซึ่งเวลากินอาหารจะอยู่ที่ประมาณ แปด ดถึงสิบสอง ชั่วโมง และก็จะตรงกับเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น และก็เวลาที่พระอาทิตย์ตกดินครับ การทดลองในหนูยังพบนะครับว่าถึงแม้ว่าหนูสองกลุ่มจะกินอาหารไขมันสูงในปริมาณเท่ากันก็ตาม แต่หนูกลุ่มที่กินอาหารตามเวลา Circadian Rhythm นะครับจะอ้วนน้อยกว่า นอกจากนี้นักวิจัยยังพบว่าการกินอาหารตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นอาจจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดระหว่างอดอาหารได้ดีกว่าการกินอาหารตั้งแต่เที่ยงวันถึง สามทุ่มอีกด้วยครับ นอกจากนี้งานวิจัยหลายชิ้นก็พบด้วยนะครับว่าเพื่อนๆที่ทำงานเป็นกะที่มีเวลาทำงานไม่แน่นอน และอาจจะต้องทำงานตอนกลางคืนด้วย อาจจะมีความเสี่ยงที่จะอ้วน มีระดับคอเลสเตอรอลสูง และเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานมากกว่าปกติด้วย แต่ความเสี่ยงเหล่านี้นะครับอาจจะไม่ได้เกิดจากเวลาที่เรากินอาหารเพียงอย่างเดียว เพราะนักวิจัยพบว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่ทำงานเป็นกะหรือทำงานตอนกลางคืน ส่วนใหญ่จะนอนหลับไม่สนิทกินอาหารไม่เป็นเวลา และมักจะกินอาหารขยะมากกว่าปกติด้วย เพื่อนๆจะเห็นว่างานวิจัยส่วนใหญ่จะแนะนำให้เรากินอาหารตามเวลาของนาฬิกาชีวภาพของร่างกายเรามากกว่า ซึ่งจะตรงกับช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นและช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดิน และจะมีช่วงระยะเวลาประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นโรคกรดไหลย้อน เราควรเริ่มจัดการกับเวลากินอาหาร และเวลาอดอาหารของเราให้พอดีดีกว่า และงานวิจัยหลายชิ้นก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่าเราไม่ควรกินอาหารดึกเกินไปหรือว่าเลทเกิน หกโมงเย็นครับ สอง ก็คือเริ่มกินอาหารแบบ intermittent fasting การกินอาหารเพื่อลดน้ำหนักแบบ intermittent fasting คือการกำหนดเวลาอดอาหารและก็เวลากินอาหารให้แน่นอน ซึ่งเวลาอดอาหารที่แนะนำสำหรับผู้หญิงจะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมงต่อวัน และเวลากินอาหารนะครับจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องกินอาหารตามเวลาพระอาทิตย์ขึ้นลง หรือตาม circadian rhythm ของร่างกายเรา เพราะการทำ intermittent fasting ส่วนใหญ่เราจะไม่กินอาหารเช้า และจะไปเริ่มกินมื้อแรกประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงหลังตื่นนอน งานวิจัยก็ยืนยันมาด้วยนะครับว่าการลดเวลากินอาหารเหลือแค่วันละ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงแบบ intermittent fasting อาจจะช่วยลดการกินจุบกินจิบ และช่วยให้เราควบคุมพลังงานแคลอรี่ต่อวันได้พอดี โดยไม่ต้องนับแคลอรี่ ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนออกกำลังกายในตอนเช้าตอนท้องว่าง เราก็ควรจะกินอาหารมื้อใหญ่เป็นมื้อแรกไปเลย เพื่อที่จะลดความอยากอาหาร ลดระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้น สิ่งสำคัญที่ผมอยากฝากไว้ก็คือ เพื่อนๆควรเริ่มกินอาหารหลังออกกำลังกายด้วย เพราะว่าร่างกายเราจะต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อเข้าไปซ่อมแซมและฟื้นฟูร่างกายหลังออกกำลังกาย โดยเฉพาะอาหารที่มีโปรตีนสูงๆ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆออกกำลังกายตอนเย็น เราอาจจะต้องจัดการกับเวลาทำ intermittent fasting ใหม่ เพื่อที่เราจะสามารถกินอาหารหลังออกกำลังกายได้ และถ้ามองดูแล้วว่า intermittent fasting ไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์และเวลาทำงานของเรา เราก็อาจจะเปลี่ยนมากินอาหารแบบปกติ สาม มื้อ เช้ากลางวันเย็นก็ได้ครับ คำถามต่อมาก็คือการกินดึกทำให้เราอ้วนขึ้นได้จริงหรือเปล่า เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เราก็ควรกินอาหารตามเวลาของนาฬิกาชีวภาพของเราดีกว่า หรืออาจจะทำ intermittent fasting ที่มีการกำหนดเวลากินอาหาร และเวลาอดอาหารที่แน่นอนก็ได้ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ทำงานเป็นกะหรือว่าต้องทำงานกลางคืน เราก็ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะปริมาณพลังงานแคลอรี่ที่เรากินต่อวันยังเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดอยู่ และงานวิจัยก็พบด้วยนะครับว่าเราก็จะสามารถลดน้ำหนักและก็มีสุขภาพที่แข็งแรงได้ ถ้าเราสามารถควบคุมปริมาณและก็คุณภาพของอาหารที่เรากินต่อวันให้พอดี โดยเฉพาะการเน้นกินอาหารที่เป็นธรรมชาติที่มีโปรตีนแล้วก็เส้นใยอาหารสูงๆ ที่งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันมาแล้วว่าจะช่วยให้เราอิ่มท้องนานขึ้น ลดการกินจุบกินจิบ และช่วยลดความอยากที่จะกินอาหารขยะลงได้นั่นเองครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ นักวิจัยเขาก็พบว่าถ้าเรากินอาหารโปรตีนสูงๆน้อยเกินไป ความอยากที่จะกินอาหารแปรรูปที่มีแคลอรี่สูงๆก็อาจจะมีมากขึ้น และเราก็อาจจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่างานวิจัยบางชิ้นก็บอกว่าร่างกายเราจะสามารถดูดซึมอาหารได้ดีที่สุดในตอนเช้า และในตอนเย็นร่างกายเราจะเอาพลังงานแคลอรี่ไปเก็บไว้เป็นไขมันมากกว่า นอกจากนี้การกินอาหารดึกเกินไปยังอาจจะทำให้เราเสี่ยงที่จะอ้วนขึ้น และเสี่ยงเป็นโรคเรื้อรังเพิ่มมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะโรคอ้วนและก็โรคเบาหวาน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ คุณภาพและก็ปริมาณอาหารที่เรากินต่อวันยังเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดอยู่ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆสามารถบริหารเวลาได้ดี เราก็อาจจะเริ่มกินอาหารตามเวลาของนาฬิกาชีวภาพของร่างกายเรา หรืออาจจะเริ่มทำ intermittent fasting ก็ได้ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ทำงานเป็นกะหรือว่าต้องทำงานตอนกลางคืน ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆที่เป็นพยาบาลนะครับ เราก็อาจจะต้องมาใส่ใจกับคุณภาพและก็ปริมาณของอาหารที่เรากินมากขึ้น และพยายามไม่เก็บอาหารแปรรูปที่มีแคลอรี่สูงๆไว้ใกล้ตัวหรือว่าในบ้านเป็นต้นครับ ตอนนี้ในหนึ่งวันเพื่อนๆกินอาหารกี่มื้อ เริ่มกินมื้อแรกตอนกี่โมง และกินมื้อสุดท้ายตอนกี่โมงครับ ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยนะครับที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดไขมันและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อนถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ